มีวิธีหาความฝันที่เป็นของเราเองไหมครับ แบบว่าจะรู้ได้ยังไงว่าฝันนั้นไม่ได้มาจากคนอื่น บางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะโอ้เป็นคำถามที่ดีมากนะ ลงมือทำอะไรบางสิ่ง โดยที่ไม่ได้คาดหวังจริงๆ แต่คุณมีหวัง มันสับสนนะ ยกตัวอย่างเช่น ผมเคยคิดครับ ว่าจะมีนั่นมีนี่มีนู่นมีอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนครับกฎแรงดึงดูดมันช่วยได้ แต่บางทีมันไม่มาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นฝันของคนอื่น คุณไม่ได้อยากได้จริง คุณแค่รู้สึกว่ามันได้ก็โอเค แต่เมื่อมันเป็นฝันของคุณ มันคือการที่คุณเนี่ยทำ ผมย้ำว่าทำ ถามว่าทำอะไรมันคือทำในแบบของคุณ แล้วฝันมันถึงจะผุดขึ้นมาเอง และคำว่าฝันน่ะ มันผุดขึ้นมาบางทีมันไม่ได้อยู่ในอุดมคติของคุณด้วย มันคือย้ำๆเลยนะ ตอนนี้ผมให้คุณทดไว้ในใจมันคือการทำที่ไม่มีรูปแบบ แต่มันคือทำในการที่คุณออกแบบของคุณเอง การตามหาความฝันมันก็บอกแล้วว่าตามหานะ มันต้องไปข้างหน้าใช่ไหม ฉันจะใช้หนี้ ความฝันของคุณไม่ใช่ใช้หนี้หรอก ฉันจะต้องมีรถหรู โอเค อาจจะเป็นฝันนะ อาจจะเป็นฝันนะ อ่า อันนี้อาจจะเป็นฝันนะ แต่ แต่ พอเรามาดูไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆ มันเหมาะสมกับเราไหม มันก็ต้องคิดละ บางทีมันไม่ใช่ใช่ไหม มันก็เป็นการก๊อปปี้ และจริงๆแล้วคำว่าสำเร็จ มันไม่ใช่การมีรถมีบ้านมีอะไร ใครๆก็มี ไม่ได้หมายความว่าสำเร็จ ผมบอกแล้วครับ สำเร็จเนี่ยเพียงแค่คุณเต็มใจในสิ่งที่คุณทำ นั่นเรียกว่าสำเร็จ แต่ถ้าคุณไม่เต็มใจในสิ่งที่คุณทำ ผมเรียกว่าชีวิตนี้คุณล้มเหลว ผมเคยพูดเมื่อสองปีหรือสามปีที่แล้ว สองปีที่แล้ว ว่าต่อให้มี มีเด็กปั๊มน้ำมันครับ ที่เขาเติมน้ำมัน แล้วเขาเต็มใจยิ้มแย้มแจ่มใสที่จะมาเติมให้คุณ ผมเรียกว่าเขาสำเร็จครับในการเป็นเด็กปั๊ม แต่ถ้าเขาไม่พอใจในการเป็นเด็กปั๊มหงุดหงิดอารมณ์เสียนะ เหมือนเวลาคุณไปราชการไม่อยากทำไม่เต็มใจ เรียกเขาล้มเหลวครับ นี่คือชีวิตที่ล้มเหลว เพราะคุณได้ทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ คุณไม่เต็มใจเลยที่คุณจะทำเอกสารให้ผม งั้นก็ loser ครับ คุณล้มเหลว แค่นั้นเอง ต่อให้เป็นบาริสต้าครับ เขาทำกาแฟด้วยความสุขของเขา ยิ้มแย้ม เขามีความสุขที่เขาได้คิดค้นนี้แล้วเขาส่งมอบให้ผมนะ คุณสำเร็จครับ success แล้ววันนี้ เฮ้ย แล้วความสำเร็จเป็นวันต่อวัน วินาทีต่อวินาที ผมถึงบอกว่า คุณอยู่เครือข่ายทางจิตไหนบ้าง คุณบางทีมันวิ่งไปทางนั้นปุ๊บปุ๊บปั๊บ เพราะฉะนั้นความชัดเจนของคุณล่ะ พอคุณไม่รู้ว่าคุณมีฝันอะไร มันก็ไม่ชัดเจน คุณคิดต้องมีซุปเปอร์คาร์ แล้วก็มานั่งเติมน้ำมัน มานั่งทำนั่นทำนี่หวังว่าจะมีซุปเปอร์คาร์ ไม่ ในเมื่อคุณทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ได้ไงอะ มันคือทำครับ หาสิ่งที่คุณต้องการทำ แค่นั้นเอง ถ้าคุณเกลียดสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว แล้วคุณก็รู้อยู่แก่ใจอะ คุณไปฟังเสียงสั่งจิตมาแทบตายอะ อ่า คุณไปฟังคลื่นบวกมาแทบตาย คุณมาฟัง เอ่อ กฎแรงดูดมากี่ปีแล้วอะ เรื่องกฎแรงดูด ทำไมไม่ได้ผลน่ะ นี่โคตรแพง ไม่มีใครบอกคุณนะ เพราะบางทีเขาไม่รู้ด้วยซ้ำ เขาก็ก๊อปก๊อปกันมาแล้วก็มาบอกอะ เรากำลังขึ้นสูงต้องอย่างนั้น คุณต้องพูดย้ำเตือนตัวเอง เฮ้ย ทำอะยังไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำยังไม่เจอ มันจะมีความสุขได้ยังไง ถูกต้องไหมครับ ผมบอกเลย คุณเพียงแค่เช็คความสำเร็จของคนได้ ต่อให้เขาเป็นพนักงานอะไรก็ตาม เขาสำเร็จครับ แล้ววันหนึ่งที่เขาเนี่ยเติมน้ำมันอย่างเต็มภาคภูมิ แล้วเขาอิ่มเอมแล้ว แล้วเขาเริ่มรู้สึกว่ามันตันแล้ว เขาก็จะไปทำอย่างอื่น และเขาจะไม่เสียดายในการเป็นเด็กปั๊ม เพราะเขาได้ทำหน้าที่นั้นจบเต็มที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือวิวัฒนาการของจริง แต่ถ้าเขาเต็มใจที่จะทำไปจนแก่นั้นเขาก็สำเร็จอยู่ครับ เพราะเขาเต็มใจอ่ะ การที่คุณได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำนั่นคือความสำเร็จแล้วครับ แค่เรื่องทำเนี่ยเราก็มองผิดแล้ว แล้วเรื่องฝันคุณก็ไม่ต้องพูดถึง ทำให้สำเร็จก่อน เต็มใจที่จะทำหรือไม่ ถ้าไม่เต็มใจ คุณล้มเหลวครับ วันนี้คุณล้มเหลวครับ แต่ถ้าเต็มใจไม่ต้องมาโกหกผม ไม่ต้องมานั่งบอกผมครูเตพี่เต็มใจผมฉันดีฉันหนูเต็มใจ ถ้าคุณเต็มใจคุณไม่ต้องมาบอกผม ไม่ต้องมาบอกใคร มันจะเกิดวิวัฒนาการ คุณจะไปข้างหน้าได้เองไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จักรวาลจะทำงานให้คุณ ถ้าคุณเป็นเด็กปั๊มที่ขยันขันแข็ง ถ้ามีรถเบนซ์สักคันหนึ่งเห็นหน่วยก้านคุณ เขาอาจจะอยากให้คุณเนี่ย มาที่โชว์รูมรถเขา เออ มาเป็นพนักงานขายสิ เห็นไหม ถ้าผมเห็นคนสักคนหนึ่งที่เขากำลังขยันขันแข็งอะไร ผมมีอำนาจที่จะช่วย ผมเห็นหน่วยก้าน ผมรู้ว่าเขากำลังจะไปที่ไหน เขาแค่ขาดอะไร ผมก็พร้อมที่จะบอก เหมือนสิ่งที่ผมกำลังทำตรงนี้ ผมก็ย้ำตลอดว่าผมมานั่งไลฟ์เนี่ย เพราะผมรู้ว่าวันที่ผมไม่มีคนมาบอกเนี่ย เมื่อสิบห้าปีที่แล้วไม่มีไลฟ์สดแบบเนี้ย ผมโคตรทรมาน ผมโคตรขี้แพ้ ผมโคตร ผมนอนร้องไห้กับพื้นน่ะ ในห้องเช่าอ่ะ มันโคตรทรมานเนี่ย หน้าตาผมไม่ได้ผ่องใสแบบนี้หรอก แต่วันนี้ผมรัดให้ ผมกำลังทำทุกอย่างให้มันเป็นระบบ และคุณก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมด วันนี้ผมก็ยังทำอยู่ สิ่งที่ดูเหมือนเป็นคนบ้าในเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนก็มีคนแซวผมนะ โอ้ไปใหญ่แล้ว หนักแล้วนะ ไม่พูดไม่จาไม่ออกไปไหนไม่นู่นไม่นี่ รีแลกซ์บ้างออกมาแฮงเอาท์บ้าง ผมก็ยังเป็นของผมอยู่เหมือนเดิมวันนี้ ดูคนที่คนทั่วไปว่าผมไม่รีแลกซ์ เฮ้ยผมโคตรมีความสุข ผมโคตรจะทำอะไรก็ได้ ดูสิ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมชัดเจนครับ